อันนี้เหมือน มีคนเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไม่หนูว่าไม่ใช่คนหรอกรู้ว่าไม่ใช่คนหรอก
เจ๊หมิงมาดูดิก่อนดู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 
ไม่
อะไรอะไรอะไรป๊าป๊าตัวนี้คืออูฐ
มีอยู่สองตัวน่าจะลูกกับแม่เนาะ
มันจ้อง
อเมริกา เขาเอามา มันชื่อเชฟฮอแต่ว่าตัวของมันนะชื่อว่าโอ
หนูฮิปโปอันนี้คือหนูฮิปโป
มันคือหนูฮิปโป
นี่มามีอันนี้หนูฮิปโป
ป้อนให้ตัวนี้หน่อย ป้อนให้ตัวนี้หน่อยแล้วชี้ที่มันแยกกันอยู่ เฮ้ยมันเหมือนมันเป็นอาหารอะ
ไม่ใช่ป้อนให้ตัวนี้
แบ่งด้วย ไปหน่อยไปหน่อย
แมงป่อง แมงป่อง
อุ้ยตัวใหญ่มาก
โห
อันนี้แมงป่องแมงป่องจัดอยู่ในจำพวกสัตว์ขาปล้อง
งูอะไรอ่ะมันไม่มีป้ายบอกเลยอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล lion head ขนปูที่แก้มตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
นี่ไง
ส่วนอันนี้แกสบี้ขวัญตัวละยี่สิบห้าเอ้ยสองร้อยห้าสิบบาท
ขวัญ เนี่ย
วิจาอันนี้กำมะหยี่ต่อไม้แหละ
ป๊าป๊าหนูชอบตัวเนี้ยเนี่ย
ผมให้ราคาพิเศษเลย แต่ว่าผมอยู่กรุงเทพตัวเดียวนี่ผมขายสองหมื่นห้า ผมมาไกล
จริงเหมือนไอ้กอไม้ไหม
ไม่ตัวนี้
ตัวเนี้ยคู่เนี้ยผู้เมียเลย
ตัวนี้เหมือนกอไม้ไหม
ป๊าป๊าหนูอยากได้ตัวเนี้ย
ผู้เมีย
ตัวนี้โตไปมันจะกลายเป็นแบบนี้นะ
ให้พิเศษเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊
ราคา
เจ๊เจ๊เจ๊ลองทำแบบนี้ใส่มันดู
ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไร
ไป
ไม่ไม่
ไปดูข้างในเนี่ยป๊าป๊าหนูอยากได้ตัวเนี้ย
แบบนี้ผมหนูหลุด
เหมือน เหมือนโอเน็ตเลยอ่ะหนูอยากได้อ่ะ อยากได้ อยากได้อ่ะป๊าป๊า
นี่ไงเซอร์ไพรส์
สักตัวหนึ่งอ่ะ แฮมสเตอร์แคระ
ตัวละแปดสิบบาท
โบยาจับ แปดสิบบาทเท่านั้น
จริงอยากได้อันนี้อันนี้อันนี้หรือว่านั้น อันนั้นเหม็น
อุ้ยเจ๊ไม่ค่อยชอบตัวสีดำอ่ะ
ชอบอันไหนล่ะ
เจ๊ชอบตัวเนี้ย
เอาวิ่งไล่
เนี่ยไอตัวยืนเนี่ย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 
อ่ะ ตัว ตัวละร้อยบาท
หนูอยากได้อ่ะ อยากได้อะแมว
แต่เขาไม่อยากได้เพราะว่าเขาแพ้ขนแมว
แมว อุ้ยจิโบจะอยากได้แมวอะน่ารักอะหนูอยากได้ตัวสีขาวน่ะเห็นไหมหางดำดำตัวขาว
มันคือหมาหรือแมว
แมวแต่เจ๊อยากได้ตัวนี้มากกว่าเนี่ย
แต่เขาบอกว่าเพื่อป้องกันการติดเชื้องดสัมผัสน้องหมาครับน้องหมานะเฮ้ยมันของจริงป้าเนี่ยป๊าป๊านกคูกไวแฟก
นกคูกไวแฟกป๊าป๊าลองโดนตัวมันดู
นกคูกไวแฟกเป็นนกคูกขนาดเล็กอาศัยอยู่ทางตอนใต้และตอนกลางของวีทิปแอฟริกามีนิสัยรักสงบเชื่องเลี้ยง
ว้าย ว้าว
เลี้ยงง่ายกินสัตว์ขนาด
ใกล้หมิงเป่า
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกระต่าย อ้าวเหมือนมีป๊าป๊า
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันไม่ใช่กระต่ายแบมบี้หนูมอนสเตอร์
มันคือแกสปี้กับแฮมสเตอร์มั้ง แต่ตัวนี้คือฮิปโปจำไม่ได้จำไม่ได้
จับไม่ได้เหรอ
ว้าวฮิปโป ฮิปโปอย่างสวยอ่ะ
หนูอยากตกปลาฝั่งนู้น
อันนี้คือไก่
ใกล้แล้วทำไมเป็นสี
ไก่เออไก่อะไรอ่ะ
หมาจิ้งจอกก็มี
ไหน
หมาจิ้งจอก เป็นแบ็ค
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ตัวเล็กเหรอ
เออดูดิ วิว
ตัวเล็กอยู่เลยอ่ะ ปะ อะไรอ่ะ
ไหนอะ นะ
อียิปต์อียิปต์มีถ่ายไหม
อียิปต์เหรอ
หันหน้ามาหน่อยให้ป้าถ่ายให้บอหันหน้ามาให้ป้าถ่ายให้อียิปต์
อยากลองชิมเห็นการ์ตูนกินกัน
อ่า โอเคชิ้นละยังไงคะ
ลูกละห้าสิบบาทครับ
ลูกละห้าสิบบาทบอเอาไหม เอาเหมือนกันนะเอาคนละลูกอ่าเลือกเอาอยากได้แบบไหน
โบอยากได้แบบนี้หรือว่าแบบนี้กินด้วยกัน กินคนละกล่องอะแต่ว่า
อันนี้มันเป็นยังไงอ่ะ
นี่เป็นถั่วแดงครับ
ถั่วแดง
นี่ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตหนูเอาอันนี้
นี่ชาเขียวนะ เอาคนละอย่างไหม
เจโบเอารสเหมือนเจ้ไหมเอาเหมือนเจ้ไหม
อืมเอาเหมือน
โอเคครับ
แต่ว่ามันมีรสเหมือนกันนะ
หนึ่งร้อยบาท
คุณถ่ายพี่ด้วย
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ว้าว
จริงเขาได้รสชาเขียวเหรอ
ดู เอาโบหยิบเอากินด้วยกันลองชิมของกันละกันโอเคไหม โห
จะหมี จะหมีจะได้ไหมอันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ๊ะคืออะไร
ขนมเปี๊ยะค่ะ
โห
ขนมเปี๊ยะปั้นสด
โอ้โห
คุณหญิงมาดูสิมันคืออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะน้ำส้มเอ้ยน้ำชาลาบีมันคือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำชาลาบี้
หนูอันนี้น้ำส้ม เอ่อ
น้ำชาลาปี้
สเลอปี้ ทำมาจากน้ำส้มใช่ไหม mummy ไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นั่น โมจิใส่ไส้ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้แต่โมจิใส่ไส้ชาเขียวค่ะ นี่ เนี่ยอันนี้สตรอเบอรี่กินก่อนเลย สตรอเบอรี่
เฮ้ยแต่เขาไม่ชอบลูกใหญ่อ่ะ
บอ
มันยืดมาก อร่อยมาก
น้องมันเขาเอาไม้ให้เมื่อกี้เนี่ย
อืม
อร่อยนะ
ไม้ไปไหน
อร่อยค่ะเหมือนช็อกโกแลตผสมกับแป้ง
ไม้หล่น
อันนี้คือ
ปลาหมึก
ปลาหมึกไข่ปลาหมึก
มีหิว
เป็นไงบ้างโบ
เออ
อืมอร่อย
ลองดู
อร่อยมากเลยถ้าเกิดเราคุณจะอร่อยมาก
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม อืม อร่อยมาก
อืม อร่อยมาก
มากินชาเขียวกันมาก
ไม่เชื่อต้องลองชิม
แต่เดี๋ยวให้เคี้ยวก่อนเนาะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรให้ทาย
น้ำ
น้ำองุ่น
ทับทิม
ใช่ทำไมโบรู้อ่ะ
มาลองชิมอันนี้กัน จริงคิดว่าน้ำทับทิมเหมือนน้ำอะไร
ฮะ
อะไรของ
อร่อย
เขาคิดว่า
ตอนแรกจะคิดว่าน้ำองุ่น ตอนแรก
โหยืดได้มากเลยจีโบดูดิ
อุ้ย อ้าว
เฮ้ยเหมือนลิ้นเลยว่ะ
แค่นี้